บอกแล้ว โอ้ยตาย เป็นน้องๆในที่โรงพยาบาลนะคะ โอ้ยสวยเลย แถมเลยนะบอส
เฮ้ยมันจะหวานมัน
แก้วมันโต
อืม
ดูโอแต่ไม่เลี้ยง
อืม
เป็นเมนูที่โอเคเลยล่ะ
พี่รถเลย
คุณหลวงจะรับอะไรดีครับ
เออนั่นแหละดูดเลย
เอาเสนอมาเลยที่ว่าเป็นเมนูเด็ดๆของบ้านวรุษ
เมนูเด็ดๆเลยนะ
ครับ
ดูดเลย
ก็เอาเป็นลาเต้
เอาลาเต้
ลาเต้นะหวานมากไหมครับ
กลางๆครับกลางๆต้องเดินสายกลางครับ
เราเดินสายกลาง
ไม่เอาโอเลี้ยงเหรอครับ
ฮะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอ้ยดูนี่
เนี่ยผมทำงี้ไม่เป็น
สวก
จริงๆวันเดียว
แบบนี้
อ้าวจริง
จริงอ่ะ
วันเดียวก็เป็นแล้ว
อร่อย
นี่ได้ครับพ่อหลวงครับ
อะไรพวกลองชิมเนาะ
ลาเต้
บ้านวรุษ
บ้านวรุษครับ ยังไงครับ
อย่างกับมืออาชีพว่ะ
รถนี้ เจอกันไหม
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ครับผมก่อนอื่นขอแนะนำนะครับอันนี้เป็นคุณหมอบอสนะครับเป็นคุณหมอซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพของผมนะครับแล้วก็มาดูแลถึงบ้านเลยจากโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับน่ารักมากๆแล้วนี่ก็เป็นพ่อหลวงนะครับซึ่งก็ดูแล บ้านผมมาตั้ง20 ปีแล้วเนาะเกือบ20
ครับ
ปีแล้ว
เกือบ 20 ปี
นะครับอันนี้ก็มา โชว์เสื้อ นะครับซึ่งเป็นเสื้อที่รณรงค์นะครับเกี่ยวกับการดื่มสุรานะครับว่าเราเนี่ย ไหนๆก็ผ่านการดื่มมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้เราหยุดแล้วเราก็อยากให้คนอื่นนะครับที่ติดสุราก็ได้มาลองฟังลองปฏิบัติดูนะครับว่าจะ งดเหล้าหยุดดื่มเหล้ากันได้ไหมนะครับก็มีที่ปรึกษาเป็น หมอบอสนะครับเป็นพ่อหลวงได้นะครับเสื้อเราก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็น ชื่อร้านนะครับบ้านวรุษนะครับแต่ว่าโครงการของเราก็คืออันนี้นี่ นะครับบอกว่า สุรามหันตภัยนะครับทำร้ายร่างกายทำลายสมองนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมก็เลยทำเสื้อนี้ออกมาครับเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ครับ
หมอพูดเลยครับ
ครับ
แล้วพี่โอเข้าโครงงานยังไงบ้างครับ
ครับพี่โอถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับผมที่มีความตั้งใจที่แน่วแน่ในการที่จะเลิกสุรา แล้วก็การควบคุมเรื่องของเบาหวานครับผมตอนนี้ทางโรงพยาบาลนครพิงค์ก็ได้รับเกียรติจากพี่โอเป็นวิทยากร ในการที่จะเป็น role model ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ป่วยที่ติดสุราและก็เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
เพื่อที่จะมีกำลังใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่อไปครับนะครับ
ก็เพิ่งไม่นานนะครับอันนี้ทุกอย่างเราก็คือเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันนะฮะเราก็เริ่มต้นร้านกาแฟบ้านวรุษเนี่ยนะครับพร้อมๆกับโครงการ
เพิ่งไม่นานมานี้
เสื้อนี้ด้วยคือตอนแรกเราก็จะทำเสื้อของเฉพาะร้านเท่านั้นเองแต่ทีนี้เราก็ร่วมกับ กรมตำรวจนะครับนครบาลเชียงใหม่นะครับก็ร่วมกันเพื่อจะรณรงค์นะครับช่วยกันนะครับให้ผู้ที่ดื่มสุราหรือติดสุรานะครับนั้นเลิกสุราครับ
นะครับหมู่บ้านแพะขวางหมู่3ตำบลน้ำแพร่ของพวกเรานะครับ ทุกปีนะครับจะมีการปฏิญาณตนเป็นหมู่บ้านศีลห้านะครับในช่วงเข้าพรรษา โดยการนำของท่านเจ้าคณะอำเภอหางดงร่วมกับท่านอำเภอหางดง อาจจะร่วมกันปฏิญาณตนว่าในการเข้าพรรษาเนี่ยเราจะหยุดในการดื่มการเล่นการพนันอะไรทุกอย่าง เราก็นำโครงการเนี่ยเข้ามากระจายข่าวให้กับหมู่บ้านว่าบัดเนี้ยบ้านเรารณรงค์เรื่องการหมู่บ้าน ศีลห้านะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลเรื่องการลดละเลิก อย่างน้อยก็ช่วยในด้าน สุขภาพแล้วก็กำลังทรัพย์ที่เราต้องเสียในการซื้อเครื่องดื่มมาบริโภคครับ ครับ
ที่อื่นน่ะ
มันยายุง
จะได้ป่าหมอ
ได้ครับ
ตอนนี้ของหมอตัดมาตั้ง
สามไม่ปิดเลย
ครับ